ช่วงสารคดีโลกแฟนตาซีวันนี้เราจะพาคุณสู่แดนหิมะอันหนาวเหน็บเพื่อรู้จักกับเผ่ายักษ์น้ำแข็งหรือ FrostGiants ยักษ์น้ำแข็งคือเผ่ากึ่งมนุษย์ที่มีร่างกายสูงใหญ่กว่ามนุษย์หลายเท่า ผิวกายซีดขาวหรือน้ำเงินราวน้ำแข็ง เส้นผมขาวหรือเงินคล้ายหิมะ และบางตระกูลมีเขาหรือเกราะน้ำแข็งปกคลุมตามร่างกาย ตำนานเล่าว่ายักษ์น้ำแข็งเกิดจากน้ำตาแห่งเทพีหิมะที่ร่วงหล่นสู่ภูเขาน้ำแข็งในยุคโบราณ พวกเขาจึงถือกำเนิดมาเพื่อเป็นผู้ปกครองแห่งความหนาวเย็น และปกป้องอาณาจักรแห่งน้ำแข็งจากผู้บุกรุก ในตำนานบางแห่งพวกเขาถูกมองว่าเป็นศัตรูกับไฟและแสงอาทิตย์ ยักษ์น้ำแข็งมีพละกำลังมหาศาลและทนต่อความหนาวได้เหนือกว่าทุกเผ่า บ้านเมืองของพวกเขามักสร้างขึ้นจากน้ำแข็งและหินที่แข็งราวกับเหล็ก สังคมของเผ่านี้ยึดถือความแข็งแกร่งและความกล้าหาญ หัวหน้าเผ่าจะต้องเป็นนักรบผู้พิชิตที่สามารถเอาชนะศัตรูท่ามกลางพายุหิมะได้ พลังดั้งเดิมของยักษ์น้ำแข็งคือ เวทแห่งน้ำแข็ง พวกเขาสามารถสร้างกำแพงน้ำแข็ง ขว้างหอกน้ำแข็ง หรือทำให้ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นน้ำแข็งเพียงสัมผัสเดียว บางตระกูลยังมีพลังเรียกพายุหิมะที่ปกคลุมทั้งภูเขา จนได้รับฉายาว่าบุตรแห่งฤดูหนาวนิรันดร์